สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ชาว YouTube ชาว Facebook ชาว ไอ จี ชาว Twitch ชาว ไลน์ เอ่อ ทุกชาวครับที่รับชมผมอยู่ตอนนี้ ตอนนี้เราอยู่กันที่ช่องทาถา Channel นะครับ ช่องที่ยังไม่มีทิศทางว่าจะไปทางไหนดีครับ แค่อยากจะทำเฉยๆว่ามันจะได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะครับ รู้สึกว่าตกงานมาหลายวันแล้ว ก็เลยลองมาทำคอนเทนต์อะไรสักอย่างดู ตอนนี้เราก็อยู่กันที่หน้าที่คุ้นเคยครับ คือหน้า YouTube นะครับ เราเรามาดูว่า ตอนเนี้ยคลิปอะไรบ้างครับที่มาแรงอยู่ขณะนี้ ก็ที่หนึ่งครับก็จะมี น่าจะเป็นเพลงเพลงใหม่ของพี่จีนหรือเปล่าครับ เพลงน้ำตาย้อย อ้าว อินเทอร์เน็ต <laughs> โอ้ my god อินเทอร์เน็ตเล่นไม่ได้ ทำยังไงเนี่ย คัดครับ คัดครับ